ครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดขี้กระบองไว้ใช้ เฮ็ดขี้กระบองไว้ใช้ในในในครัวนะครับ เอา ขี้เลื่อย กับเศษไม้ กับ งายางพารามาเฮ็ดนะครับ เฮ็ดจั่งใดครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ผมสมไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือเศษเศษไม้นะครับ ผมผมสมไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือเศษไม้ นี่คือขี้เลื่อย นะครับ ขี้เลื่อย นี่คือ งายางพารานะครับ งายางพาราเฮามาเฮาเฮามาฝัก เป็น ชิ้นน้อยๆนะครับ นี่ งายางพารานะครับ อยู่เทิงรถสุก นะครับ อันใดสีดี อันใดสีบ่ดีนะครับ นะครับ นี่คือขี้เลื่อย นี่เศษไม้ เศษฝุ่นมันขอรอไข่แลนะครับ ที่เฮา เฮาฟันเฮาพักเฮาฟักแล้วมันมัน มันตกลงพื้นเฮาก็เก็บมาเฮ็ด เป็นแท่นขี้กระบองได้ครับ นี่ ขี้เลื่อย นะครับ นี่ยางพารา งายางพารานะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ เศษเศษไม้ นะครับ เศษไม้ หรือว่าติดดีนะครับ ติดดีติดดี นี่ นะครับเศษไม้ติดดี โอเค นี่ไอ ตัวนี้ ขี้เลื่อยนะครับ ตัวที่ ตัวที่สองนี่ขี้เลื่อย ตัวที่สองนี่ขี้เลื่อยดับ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 ตัวนี้ดับแล้ว ตัวที่สองนี่ขี้เลื่อยนะครับ สองขี้เลื่อย ถือว่าโอเคนะครับได้ได้การอยู่ อันที่สามนี่ งายางพารา โอ้ย คือดังจังสีนอบ่นี้นอ เอออันที่สามนี่ไอ้ งายางพารา ถือว่าโอเคครับโอเค ติด เอาไปดังไฟแท่นขี้กระบองนะครับไปดังไฟ ไปดังไฟหนึ่งเขาที่กับเขากับน้ำเอาแท่นขี้กระบองเนาะต้นทุนบ่กี่บาทนะครับต้นทุนบ่กี่บาท นี่คือส่วนผสมมันครับ นี่คือส่วนผสม น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องกับน้ำมันดีเซลนะครับ ตั้งไว้นี้ละ เดี๋ยวน้ำมันน้ำมันดีเซลประมาณนี้ครับ น้ำมันดีเซลประมาณนี้ น้ำมันเครื่องขึ้นมาใส่แต่มาประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็น้ำมันเบนซินฮอดนี้นะครับ นะครับ ใส่ เอาน้ำมันเครื่องหลายกว่าหมู่นะครับน้ำมันเครื่องหลาย นี่ครับ นี่ผมใส่ผมนี่แหละครับขวดหนึ่งผมใส่ได้ นี่ สามถังนะครับสามไอ อันนี้หนึ่งสองสามนะครับเบิดบ่พอขวดครับเบิดเบิดเบิดบ่พอขวดนี่ น้ำมันเครื่องเขากับ ไปขอซื้อเพิ่นน้ำร้านซ่อมรถก็ได้นะครับ ขอซื้อเพิ่นน้ำร้านซ่อมรถ น้ำมันเบนซินเขาก็ไปซื้อจัก สามสิบบาท น้ำมันดีเซลก็จักสามสิบบาทนะครับ สรุปแล้วลงทุนบ่บ่ถึงร้อยนะครับลงทุนบ่ถึงร้อย ลงทุนบ่ถึงร้อยอันนี้ดับแล้วได้การนะครับตัวนี้ได้การตัวนี้ก็สิดับแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สิดับแล้วตัวนี้ก็ได้การนะครับได้การได้อยู่ครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อผู้ใด มีวัตถุดิบ หนึ่ง ยางพารา งายางพาราสองขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อย ขี้เลื่อยสามเศษไม้นะครับเศษน้อยๆคลอเคลียมานี่ละนี่ครับ เศษจังสี่ก็ได้นะครับ ได้เบิดครับ จังสี่นะครับเศษไม้ อ่าได้ครับเอาไปลองลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ลงทุนบ่ถึงร้อยนะครับใส่ได้เบิดปีนะครับให้พี่ให้น้องแจกจะแจก แจกพี่แจกน้องให้ใส่น้ำครับผม แจกพี่แจกน้องแจกญาติพี่น้องไกลบ้านไกลเลื่อนเคียงเฮาเฮ็ดแล้ว นะครับ คันเฮามีหลายเฮาก็เฮ็ดไปขายก็ได้ครับ คันเฮามีวัตถุวัตถุดิบได้หลายนี่คือจัง เศษไม้ เศษไม้คือจังขี้เลื่อยจังซี่นะครับมีหลายๆเฮาเฮ็ดไปขาย ก็ได้ เฮ็ดสิบห้าบาท ยี่สิบบาทก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่า ขี้กระบองเล่มหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบบาทนะครับ ขี้กระบองเล่มหนึ่งยี่สิบบาท เราก็เฮ็ดขายเออสิบห้าบาทก็ได้ครับคันผู้ใดมีวัตถุดิบหลายๆเนาะนะครับถือว่าได้การอยู่ครับได้การอยู่ ดีอยู่ครับ นี่ เศษไม้ นี่เศษไม้นี่ขี้เลื่อย ยางพารานะครับ ผมก็จิ เอาใส่นี่ไว้ เอาไปให้ ผู้เฒ่าดังนะครับมืออื่นสิเมื่อบ้านเฮ็ดไปให้ ตากับยายเพิ่น อยู่บ้านนะครับแล้วตัวนี้ก็สิไปใส่เจ้าของ แน่นะครับ นี่ก็สิเอาเมื่อบ้าน นะครับสิเฮ็ดอีกอยู่ครับสิเฮ็ดอีกผสมอีกอยู่ นะครับอีกผสมอีก นะครับ เฮ็ดไปใส่ ไปใส่ในครัวเรือนเฮาเนาะประหยัดต้นทุนไปหลายเติบนะครับ ยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพง นะครับยังพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดนะครับ บ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไป เสียเงินซื้อซื้อนะครับ บ่ต้องไปเสียเงินซื้อเฮาว่างเฮาก็เฮ็ด เหลือใส่เฮาจังขายนะครับ นะครับ นี่ ดีครับดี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  ผมการันตีให้เลยนี่แหละครับ นี่ละ ส่วนผสมมัน น้ำมันดีเซล น้ำมันดีเซลประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละ ประมาณ นี่แหละครับ ที่เหลือกับมาหอดปากว่านี่ก็สิประมาณ ไอ้เติบใส่น้ำมันเครื่องไป แล้วก็น้อยนึง ประมาณประมาณนี้น้ำมันเบนซินนะครับ ที่เหลือจากนี้มาถึงนี่ น้ำมันเครื่องนะครับ มันเครื่องเก่าเท่านี้ละ หาซื้อหาได้หาซื้อได้ตาม ร้าน ซ่อมรถทั่วไปนี่แหละ เพิ่นให้ซื้อๆก็ดีนะครับ ซื้อเพิ่นขอเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นไปมีพี่น้องซ่อมรถก็ยังดีแล้วเนาะนะครับ ใส่ได้ครับใส่ได้ได้การอยู่ครับ ได้การอยู่ มีอย่างดีๆก็ยังมาบอกพี่บอกน้องนะครับ ประหยัดต้นทุนเข้าไปนำ นะครับ อันนี้ก็จีไปใส่อันนี้ก็จีไปเห็นตากับยาย พอกับแม่อยู่บ้านอยู่ มื้ออื่นผมสิเมื่อบ้านนะครับ กลับบ้าน อันนี้ก็สิไป ใส่อยู่นี่ละตัวนี้ ครับสิเอาเมื่อให้เพิ่นนำก็บ่จักเอาเมื่อให้เพิ่นนำอยู่ดอก ดีครับดีดี มีหยังดีๆก็มาบอกพี่บอกน้องเอาเฮ็ดแทนขี้กระบองได้สบายเลยครับ นี่ นี่ขี้เลื่อยนี่ ขี้เลื่อย ผสมกับน้ำมันเครื่องกับน้ำมันโซล่าน้ำมันดีเซลเฮา ได้การอยู่ครับ มีอย่างดีๆกับมาแบ่งปันความ หู ความหูดีความดีๆมาบอกพี่บอกน้องนะครับ นี่ วัตถุดิบผมก็หลายอยู่พุ่น ถุงดำบักใหญ่ตัวนี้ตัวขี้เลื่อย หลายเติบนะครับ ทั้งหนึ่งก็ใส่ได้โดนเติบนะครับทั้งหนึ่งใส่ได้โดนเติบ ขออนุญาตไปซ้ำอีกสักก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับ